คนนี้นะคะขยันมากเลยค่ะเธอทำหลายอาชีพมากๆเลยนะคะ
อืม
เป็นทั้งแอร์โฮสเตสเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งวีเจเป็นทั้งนักแสดง และที่สำคัญเธอก็เป็นกูรูด้านของความสวยงามด้วยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสมัยตอนที่อยู่บ้านนอกด้วยกันเนี่ยนะคะ
เป็นทุกอย่าง ใช่แล้ว
เธอก็ดำมากๆเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เธอก็ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงไปนะคะ
อืม
แล้วเธอก็ขาวขึ้น
ครับ
เธอไปทำอะไรมาตุ๊กตาคิดว่าเธอต้องไปแอบลอกผิวเหมือนไมเคิลแจ็คสันแน่เลย
อืม ใช่เหรอ
แต่ว่าทำไมเธอถึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะคะ
อื
งงไหม
ม
ถ้าเกิดไปทำอย่างนั้นมันน่าจะ เอ๊ะ ไม่น่าจะอยู่ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะสำหรับคุณฝ้ายค่ะ คุณฝ้ายสวัสดีค่
สวัสดีค่ะตุ๊กตาส
สวัสดีคร
ะ
วัสดีค่ะจินจาสวัสดีคุณผู้ชมด้วย
ับ
ยังไงคะตอนเล่นละครบ้านนอกเป็นไง
ค่ะ โอ๊ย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 อย่าพูดกันอย่าพูดกันถึง
อ่ะ
เออ
ตรงนั้นต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นเป็นความรู้สึกของที่เราว่าเอ้ยเราแต่งหน้าก็สวยแล้วแต่สีผิวไม่ได้ช่วยอะไรเลยตุ๊กตาค่ะต้องแต่ว่าวันนี้นะคะฝ้ายในฐานะที่ทำหน้าที่หลายอย่าง
ทำไมทำไมเป็น อย่างขาว
และก็เก็บประสบการณ์เหล่านี้มาฝากกันว่า
ค่ะ
วันนี้จริง
อืม
ๆ แล้วคุณก็แค่รับประทานอาหารเสริมก็ขาวได้จริง ๆ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณดูตรงนี้ไปพร้อมๆกันแต่ก่อนรับประทานเขาจะบอกให้คุณนะคะถ่ายรูปวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สามเอาไว้ก่อน
อ่ะ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลย
ถ่ายเป็นหลักฐานเลยเพราะนี่คือตัวการันตีผลว่าผิวคุณจะมีออร่ามากขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม
เออเออเออ
ครับ
มองด้วยสายตาเปล่าอาจจะมองไม่รู้อาจจะมองว่าเอ๊ะสีผิวไม่เปลี่ยนจากเดิม
เออ
อืม
จริง ๆ แล้วมันเปลี่ยนขึ้นขาวใสขึ้นมีออร่ามากขึ้น
ค่ะ
เริ่มต้นง่ายๆนะคะ
ครับ
เขาจะให้คุณนำน้ำมาอุณหภูมิปกตินี่ก็ได้ค่ะ น้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าเนี่ยนะคะนำมานะคะ
อ่า
เพื่อทดสอบว่าสีผิวคุณจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วคุณก็ใส่สารสกัดเบตาดีนนะคะ
ครับ
เบตาดินลงไป
ที่
ออกไหมลูกมา
ได้ไหม
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยตาแรงเยอะนะ
สบายชิกับอะไร
ใส่สารสกัดเบตาดีนนะคะ เพื่อแสดงถึงความสีผิวของเราและสารสกัดตกค้างที่อยู่ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
เมลานินผิวที่เข้มข้น หรือว่าเมลานินผิวที่ไปตากแดดมาแค่ไหนก็ว่าไปนะคะ
เออมาเดี๋ยวพี่จับ
ครับ
แล้วเราก็ช่วยกัน
คนให้ดู
ช่วยคนช่วยคน
คนคนคนไป
คนกันไปอ่ะสีเข้มๆนี่ให้
อันนี้ก็เปรียบเสมือนสีผิวของคนเราถูกไหมคะอ่ะ
ให้เป็น ถูกต้องอาจจะเป็นสาวเหนือสาวกลางสาวใต้รับประทานได้หมดนะคะ
อืม คล้ายๆเก๊กฮวยนะ
แล้วทำไมต้องใต้มาทางฉันล่ะ
คล้ายๆเนี่ยโอเลี้ยง
เออ
อ่ะ
โอเลี้ยงอ่ะ
แล้วเรานำนี่เลยค่ะกลูตาไทโอนที่คุณคิดว่าเจ๋งที่สุด
อืม
อ่ะอีนี่บอกว่ามาจากไหนนะอีอันนี้
แล้วอันนี้จากออสเตรเลีย
อ่ะออสเตรเลีย
หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมค่ะ
ออสเตรเลีย
จริงเห
เขา
เขา
รอ
เคลมว่าอย่างนั้น
บอกว่า เม็ดละหนึ่งร้อยบาทว้ายถุงนี้สามพันบาทคุณผู้ชมค่ะคุณสั่งซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วคุณก็ตัดนะคะตัดด้านในปกติเราเราจะทานเลยถูกไหมคะ
โอ้
อ่า
แต่นี่เราจะตัดคุณผู้ชมเห็นว่าด้านในเป็นน้ำเห็นไหมคะเป็นน้ำมันนะคะเป็นเจลาตินจากวัวค่ะที่เขาใช้รับประทานเพื่อให้ฟื้นฟูผิว
บีบลงไป จริงเหรอ
อ
เราขึ้น
อันนี้นี่นี่นี่
๋อ
และนี่อ่านี่ห้าพันมิลลิกรัมจากสวิตเซอร์แลนด์ตุ๊กตาเชิญเลยค่ะ
นี่นี่นี่หยิบมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวช่วย
ห้าพันมิลลิกรัม
ช่วยอยากลอง
ห้าพันมิลลิกรัมจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะอันนี้ก็
อันนี้ตัดลงไปนะ
มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทเม็ดละเกือบแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะ
ทำไมมันก็มันมันเหมือนกันล่ะ
ลองดมดูได้นะคะกลิ่นน่ะ
เป็นไง
แย่
และนี่ค่ะ
ดมเลย
อืม ไอ้ดมไม่ใช่มาจิ้ม
เห็นป่ะเห็นป่ะแล้วก็นี่กูต้าวิงวิงนะคะตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะอันนี้แปดร้อยบาทนะคะเราขออนุญาตแกะคุณผู้ชมชมกันว่าเขาจะเป็นลักษณะผงนี้เหมือนกัน
เหม็น เออไอนี่วิงวิง อ่า อ่า
และนี่ค่ะยี่ห้อดี Vite นะคะ
ค่ะ
แกะออกมาค่ะ
อันนี้คือของดี Vite เองเลย
อ่ะ
นี่
นะ
แพ็กเกจความสะอาดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็
การซีลการ
การซีลนะคะรวมไปถึงแพ็กเกจในการห่อหุ้มนี้เลยอ่า
ช่วยไหมคะ อยากจะช่วยเอ
นี่ออก
นี่แกะ
อ
มาแล้วเป็นแบบนี้แกะสดๆให้ได้ชมกันแล้ว
สดๆให้ดูเลยนะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของสารสกัดของดี Vite ตัวนี้นี่เขาจัดสรรคัดสรรมาเพื่อผิวพรรณที่ขาวใสกระจ่างโดยเฉพาะค่ะแล้วก็แกะออกมาเหมือนกันนะคะ
แต่อันนี้เป็นสีชมพู
เป็นสีชมพูเหมือนกันแต่เมื่อคุณรับประทานแล้วนะคะวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สามนะคะร่างกายคุณต้องเปลี่ยนสีผิวถูกไหมคะ
อ่ะ ถูก
ที่แบบกูต้าวิงวิงไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกตา
โอ
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น้นะอ่า
อ่า
เนี่ย
อันนี้จากสวิตเซอร์แลนด์ห้าพันมิลลิกรัมนั่น
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้คืออันนี้
เอ
เลย
อ
อันนี้คืออันนี้
อ่านี่กูต้าวิง
เออ
อันนี้คือไอ้อันนี้
วิง และนี่ตามท้องตลาดนะคะคุณทานเข้าไปเลยค่ะ
เอออันนี้คืออย่างนี้อ่า
เอ อ
นี่
จะได้ไม่งง
อ่ะ
อันนี้ของเราอย่าไปบอก
และนี่คือดี Vite ค่ะอยากให้คุณผู้ชมชมนะคะเมื่อวันที่หนึ่งและวันที่สองและวันที่สามคุณค่อยๆรับประทานดี
เออ
Vite ไปนะคะสารสกัดดี Vite จะค่อยๆดูดซึมในร่างกายของคุณและค่อยๆปรับสภาพสีผิวของคุณให้ขาวใสกระจ่างขึ้นนะคะ
อ๋อ
บอกได้เลยว่าค่อยๆไม่มีอะไรที่ปึ๊บปั๊บพลิบพับในพริบตา
ใช
เออ
ข่อบอกได้เลยว่าค่อยๆนะคะ
เอ
เอ
อถ้ามันคนปุ๊บขาวเลยฉันก็ว่าบ้าแล้วแหละมันก็ต้องให้เวลา
อ เออจริงๆอ่ะ ขาวนะ
ทิ้งไว้ไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้สารสกัดเบตาดีนของเราจะจางลงไปและเป็นสีขาวนะคะ
ผมช่วยผมเข้าใจว่า วัน ที่หนึ่ง วันที่สองวันที่สามวันที่
เอ
ใช
สี่
่
อ
คุณ
วันที่
เฮ้ย
สามารถ
ห้า
มันขาวแล้วมันขาวแล้วพี่
ทานได้เลย
วันที่หก
ชิน
เห็นไหมขาวกว่าแก้วอื่นไหมคะ
วันที่เจ็ด วันที่แปด
ขาวกว่า
เห็นป่ะ
วันที่เก้าวันที่สิบ
พอแล้วค่ะคุณชินนี่ถือว่าผิวของคุณสามารถเปลี่ยนสีผิวได้โดยที่สารสกัดเบตาดีนจากดำเท่านี้มาเป็นเท่านี้ได้เนี่ยคุณว่าผิวคุณจะขาวขึ้นไหม
อย่างเงี้ยฮะ เออ
ขึ้นสิ
เออ
เพราะว่าเบตาดีนนี่มันเป็นตัวแทนของสารพิษต่างๆที่มันกัด่
ถูก ใช
ขมุกขมอมอยู่แล้วอ่ะ
แล้วต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะถ้าคุณสนใจในเรื่องของความขาวใสกระจ่างจริงๆเราย้ำอีกครั้งว่าความขาวอย่างปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกับร่างกายของเราเรา
อ๋อ
ครับ
ตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้แต่คุณอยู่ขาวอย่างปลอดภัยได้ด้วยดี
ค่ะ
Vite กล่องนี้นะคะเพราะว่าสารสกัดที่มีในเรื่องของคอลลาเจนนะคะจากแปรทะเลน้ำลึก
โหเลิศ
แอลกลูตาไทโอนที่สกัดมาเพื่อการรับประทานอาหารเสริมโดยเฉพาะนะคะ
ใส่เยอะด้วยนะแอลกลูตาไทโอนอ่ะ
สารสกัดจากชาเขียวนะคะวิตามินอีวิตามินซีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสทำให้คุณผอมเพรียวมากขึ้นแล้วก็วิตามินอีวิตามินซีต่างๆแต่ที่นอกเหนือจากนั้นจะบอกอีกว่าถ้าคุณ
ครับ
ค่ะ
สั่งซื้อดี Vite นะตอนนี้นะคะเราจะให้แถมวัดสีผิวตัวนี้ค่ะตุ๊กตา
เพื่อ
เพื่อเป็นการการันตีผลว่าเมื่อคุณรับไปปุ๊บโทรสั่งซื้อดี Vite นะคะไม่ว่าโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ เออ
คุณซื้อไปตัวนี้คุณอย่าทิ้งนะมีมูลค่าถึง
คุณเช็คตัวเองเลย
สองพันห้าร้อย บาทเมื่อคุณซื้อไปแล้วนะคะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่คุณวัดสีผิวไปเลยว่าวันนี้คุณขาวที่ลำดับที่เท่าไหร่
ถ่ายรูปไว้เหรอ
อ่าถ่ายรูปไว้ไม่ต้องวัดตรงนี้เลยจ้ะ
อืม
คุณจ้าก็วัดไปอยู่ที่ประมาณนี้ห้าหกเจ็ดอะไรก็ว่าไปถูกปะ
ครับ
แล้วพอวันหนึ่งคุณทานดี
เออ
Vite ปุ๊บเรียบร้อยสามวันสี่วันห้าวันแล้ว
และขาวขึ้น
แล้วมาวัดอีกทีเหมือนที่ฝ้ายเคยวัดสีผิวว่าเฮ้ยฝ้ายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างภาพที่เห็นนะคะคุณจะเห็นได้ว่าสีผิวของฝ้ายเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างชัด
เออ ค่ะ โอ้ ก็บอกแล้วว่าก่อนเราฝ้ายดำจริงๆ
โอ้
<laughs> ยังว่ามีใครใครก็คิดว่าฝ้ายเป็นสาวใต้
เออจริงๆไม่ใช่นะ
นแต่บอกจริงๆมันเข้าภาคกลางนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ขาวขาวอืม
ขาวใสกระจ่างขึ้นโดยเฉพาะใครที่คุณเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็สามารถทานได้นะคะคุณแม่หลังคลอดนะคะหลังจากหยุดให้นมบุตรแล้วคุณก็ทานได้
อืม นี่นี่นี่เพื่อนเป็นอิสลามเยอะกินได้ไหม
ค่ะ ฮาลาลแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ๋อมีเครื่องหมายฮาลาลนะคะกินได้
มีเครื่องหมายฮาลาลอยและทะเบียนออยชัดเจน
ขาวของคุณนะ
และความขาวใสกระจ่างแล้วก็การันตีผลนะคะว่าคุณน่ะไม่ว่าจะคุณทานดี
ครับ
Vite ไปแล้วนะคะคุณจะไปตากแดดประกับลำบากแค่ไหนแล้วคุณมาทานดี Vite เป็นประจำอย่างต่อเนื่องสีผิวคุณจะสม่ำเสมอไม่มีอาการ
อืม
เหรอ
ที่จะแบบ กลับไปดำอีกแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจว่าการทานกลูตาไทโอนเสร็จแล้วเมื่อคุณเลิกทานมันจะกลับไปดำอีก
อืม อื
ดี Vite นะคะรับประกันว่าคุณจะไม่กลับไปดำอีกถ้าคุณไม่ไปตากแดดเพิ่มเติมมากมาย
ม เออ
ไม่ไปใช้สีผิวอย่างชัดเจนเช่นสูบบุหรี่ดื่ม
ครับ
ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
แอลกอฮอล์
ไม่ควรนะคะเพราะว่าสารสกัดเหล่านี้อาจทำให้คุณคล้ำได้
โอ้โอ้
แต่วันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะว่าคุณจะขาวอย่างปลอดภัยได้ด้วยผลิตภัณฑ์ดี Vite
เออ
เพราะว่านี่คือหนึ่งในมาตรฐานการผลิตของเราค่ะ
สุดยอด
ใช่แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนั้นรู้จักฝ้ายมานานแล้ว
ค่ะ
ฝ้ายดำจริงๆค่ะเมื่อก่อนนี้แต่ปัจจุบันนี้แบบ
อื ม
ดีขึ้นดี
ว่า
ขาวขึ้น
ขึ้น
ขาวขึ้นไม่ต้องบอกว่าดีขึ้นถ้าดีขึ้นเนี่ยมันมันต้องไม่ดีขึ้นขนาดนี้อันนี้ต้องบอกว่า
ใช่ อ่า
ขาวจริงใสจริงนะคะแล้วก็กล้าการันตีในเพื่อนคนนี้ว่าเขาขาวจริงๆแหละดำ
ครับ
ค่ะ
มากขนาดตุ๊กตาเนี่ยบอกเลยว่าหาที่วัดสีไม่ได้อะนะยังไงใครสนใจวันนี้ฝ้ายนำสิ่งที่ดีมาบอกค่ะต้องยกให้
อืม ย้ำเบอร์อีกสักทีหนึ่ง